ทุกคนครับเดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวงานโคออฟสุราษฎร์ธานีกันนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคนที่สำคัญสามร้านเด็ดสามร้านดังมาด้วยค่ะ
มีร้านไก่ทอดบังลันและก็มีร้านสุภชัยทอดมันและก็ร้านเด็ดที่สุดก็คือชาชิดเตรียมละรอเบี้ยแต่ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปปาโป่งกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวพาไปดูบังรอยปลาโป่งกันนะคะบอกว่าปลากากมากค่ะหมดไปหลายบาทแล้วค่ะ
ปลาโดนแล้วแฮะแต่มันไม่แตกไม่รู้ทำไม
เตียงของจริงอยู่นี้จ้าแต่ปลาไม่ครบสี่ดอกเออ
ปลาโป่งลูกเล็กไม่ได้เราก็เป็นปลาลูกใหญ่กันเลยนะคะไม่ได้เหมือนเดิมครับอ้าวหยอกหยอกใต้หนึ่งตัวครับนั่นครับดูเล็งโอ้โหโอ้โหลูกสุดท้ายไม่ได้จริงๆได้สามตัว <laughs> ดูถีบไปทีหนึ่งมายิงปืนกันต่อนะครับทุกคนลูกกระสุนเท่าเม็ดถั่วเขียวแต่ว่ายิงขวดโคกขวดละลิตรใครยิงได้ก็บ้านะครับทุกคน
เบอร์กากเองล่ะ
ไม่ไม่ได้กากที่
เบอร์กาก
มายิง
ตอนยิงมันไม่หล่นบางวันก็ยิงหัวแม่คะ
ที่สำคัญนะครับทุกคนหน้างานนี่อลังการล้านแปดเลยนะครับทุกคนเวทีใหญ่มากจะบอกว่าไฟอลังการล้านแปดมากแบบไฟสวยมากเลย และน้องน่าจะต้องทำไมบ้างเสียงอยู่
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะทุกคน
บอกเลยว่าร้อยจังหูพี่น้องเฮ้ยทุกคนครับฝากไว้ด้วยนะครับงานโคออฟที่สุราษฎร์ธานีมากินชาชีต้นมันสุภชัยแล้วก็เออไก่ทอดบังรันกันด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ใช่แล้ว